ดีครับผมลุงรัฐสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วน้องรัฐเนาะ
ครับสวัสดีครับ เออ
ได้ยินข่าวว่า ได้ของดีใช่ไหมครับวันนี้
อ๋อ <laughs> ได้อ่างเสียงตัวหน่อยอ่าง
แน่ โอ
ใหม่สามคำ
้อ่างกี่คำลุง
สามคำสูงสุดสามคำทีก็บางทีมันก็คำเดียวบางทีก็สองคำสูงสุดสามคำเอง
ไอ้เอามาดู เหรอครับ แล้วก็
โอ้แต่ มันกว่าจะติดมันก็โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันมันโดดเหยียบโคนมันฉลาดมันโดดเหยียบโคนเหยียบโคนเหยียบโคน
ครับ
เป็น10เที่ยวมันไม่ลั่นเออมันเหยียบโคนตรงเนี้ย
น่ะ อยู่ไหนอยู่หลัง
นั่นแหละตรงที่
มุมใช่ไหม
ตรงไอ้ต้นไอ้อะไรตรงนี้โอ้โหต้นมะพร้าวอ่ะหัวโค้งออกทุ่งนาตรง
โอ้ เอ้ยมันมายังไงวะนกอ่างลุงรัฐ
มันอยู่หลังคากลางทุ่งนานั่นแหละ
เหรอ
เออกระท่อมกลางทุ่งนาเนี่ยบินมานั่นแหละ
แสดงว่ามีเราไม่ให้ผมเหรอ
อะ
ไม่ให้ผมบ่
โอ้ <laughs> ลงทุนครึ่งกงไปแล้วเนี่ย ลงทุนซื้อกงใหม่ไม่มีกงใส่ไง
<laughs> เอาครับพี่น้องนู่น โอ้ยซื้อกรงใหม่เลยครับเอาลุงรัฐเอามาดูตัวตนหน่อยนกใหม่นกอ่างอีกต่างหาก
ไม่มีกรงใส่ โอ้มันไม่มีกรง ไม่มีกรงใส่ก็เลยไปซื้อกรงมาใส่
ครับโอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวมันไปเขาไปอยู่กรงใหญ่ไอ้พวกนั้นจะ ก็จิกจะสร้อยเสื้อจะเสียจะ
เอาครับพี่น้องมาดูตัวตนมาดูตัวตนมาดูตัวตนพอดีครับ
ไม่สวยอีกนะ เดี๋ยวมันไปจะไม่สวยอีกอ่ะ
โอกาส เอามาให้อาหารนกด้วยครับผมแวะมาหา
สร้อยหลุดหมด จิกสร้อยหลุดหมดแต่มันจะไม่สวยอีก
มาให้อาหารนกด้วยนะครับ
ก็เลย
สถานที่
ซื้อกรงมาใส่ดีกว่าวะ
โอ้
อ๋อ
โห
นกขึ้นไหมเนี่ยเนาะ นกขึ้นใหม่เนาะ
ดูตัวครับพี่น้องครับผม
อืม
คามมันคือหลายแต่งรถ
เออข้ามไปยันตูด
ได้อยู่ตรงไหนนะลุง
ได้ตรงต้นมะพร้าวตรงทางหัวโค้งนี้แต่ที่ตรงนาเลยตรงนาที่บ้านกลางทุ่งอ่ะ
ที่บ้านกลางทุ่งอีก
นั่นแหละหัวต้นมะพร้าวนั่นเลย
นกอ่างอีก
นกอ่างอีก มันอยู่นั่นเลยที่แรกบินออกจากนั่นมา
เหรอ
ได้ยินขันอยู่นั่นเลย
เอาอีกแล้วนกดอนนี่แล้วอีกแล้วเสียนใหญ่เอ้ยฝ่าวมาเด้อเสียนใหญ่เอ้ยลุงรัดเอาเบิร์ดนี้จากเด้นกดอนนี่เป็นต่อเบิร์ดทุกโตเด้
โอ้ อีกสองสามโตได้อยู่หันนะ
เออ เป็นต่อเบิร์ดทุกโตเด้เสียนใหญ่เอาครับพี่น้องครับไปดูตัวมันชัดชัดเลยพี่น้องครับผม
อืม
ดูตัวชัดๆเลย นะครับ ดูเลยครับพี่น้องโอ้นกใหม่ไหม ลุงรัด
ที่นิ่งอยู่
นิ่งครับ สวยนกตัวนี้ เสื้อก็สวยครับผมลายเม็ดพริกก็ เนี่ยเม็ดพริกก็ เห็นว่าเม็ดพริกที่ว่าจากลายคอลงมานะรัด
อืม
มันจะมาคุม รับกันกับเสื้อพอดีไหม
คุมตรงไหล่เลยเหรอ
รับกันกับเสื้อรับกันกับไหล่ไหม
อ๋อรับกันกับเสื้อเลย
ครับ
มันแทบจะจดกันติดกันเลยเนาะ
เวลานั้นน่ะเสื้อเป็นเส้นเป็นเส้นมา อันนี้นกป่านะรัดสีป่านะมัน
เลี้ยง สีป่า
เดี๋ยวให้มันเป็น อ่างกี่คำนั่งรัดนะ
สูงสุดสามคำ
สามคำเสียงกลาง
เสียงกลาง
ครบนกตัวนี้ครบดูตัวครบเลย นั่งรัดครบหัวหางตา
อืม โอ้จนว่าไปซื้อกรงดีกว่าเว้ยเดี๋ยวขนมันเสียหมดวะ
<laughs> ซื้อกรงใหม่เลยครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้
เออ
ซื้อกรงให้ใหม่เลยเนาะ
เออ
ไอ้กลางทุ่ง ชื่อมันน่ะ
อืม
โอ้ผมก็เอากรงมาเหมือนกัน ครับพี่น้องผมก็เอากรงมาเหมือนกันน้องกายพ่อก็เอากรงมาใช่ไหม
อาจจะใส่ไปเลยว่างั้นเลย
<laughs> สวยครับสวยนกตัวนี้สวยครับ
เออ
เดี๋ยวต้องคอยดูล่ะหลายตัวแล้วครับลุงรัตอ่ะ
โอ้ดิ
หลายตัวแล้ว
ซื้อกรงมาแล้วก็ซื้อไอ้นั่นมาเคลือบเลยเด้ซื้อไอ้นั่นมาพ่นพ่นพ่นเลกเกอร์เคลือบไว้
แลกเกอร์ เคลือบกัน มันเป็นมอดนะลุงรัตเนาะ
เออกันเชื้อราขึ้นในนั่นเลย
กันมอดกันอะไรขึ้น โอ้นกดอนนี้เหล่านี้มันมายังไงวะลุงรัตมันมายังไงเหมือนมันมีอ่างอยู่
เออ เดี๋ยวจะทำคอนเปลี่ยนใหม่ให้คอนใหญ่ๆหน่อย
ใช่ครับผม ทำคอนใหม่เดี๋ยวให้มันผัดขนก่อนให้มัน
ให้พันคนเนาะ ทำคอนใหญ่จนนกเล่นแล้วเนี่ยถึงเขาทำให้ใหม่
ใจเย็น แต่ว่าถ้าจะทำเลยก็ดี เพราะว่านกมันจะได้เหยียบมันจะได้เหยียบเต็มตีน
ทำคอนใหญ่ๆมันจะได้ อืม ใช่
แล้วก็ถ้ามันคอนเล็กนะลุงรัตเล็บนกมันจะยาว
นี่คอนก็ไม่ อืม
ครับ ถ้าคอนเล็กอ่ะ
มันไม่สึก เนาะ
มันเหยียบมันไม่นั่น นี่แหละครับตัวตนครับนกสายห้านะครับนกทุ่งนา ก็ไปแอบเอาเหมือนเดิมเหรอครับนี่
ก็จริงๆอ่ะไม่ได้ยินเสียงหรอก เอาดอลลาร์ไปลองทดสอบดู
โอ
ก็เลยไป้เจอ
เจ้าดอลล่าเจ้าดอลล่า
ดอลลาร์ไปทดสอบดูก็เลยว่า ไปเจอพอดี
ครับไอเจ้าของเก่าจานปาล์มก็ถามหาอยู่เจ้าดอลล่า
อ่า
จัดแล้วใช่ไหมเจ้าดอลล่าครับผมเจ้าดอลล่า
จัดแล้วหนึ่งแต้มแล้วไป ไม้แรกเลยเที่ยวทีแรกเลยจัดแล้วหนึ่ง แต่ว่าเขามองแล้วเขายังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่ใช่ไหมลุง
ยังไม่เต็มที่ ให้มันเต็มที่กว่านี้แล้วจะเล่นดีกว่านี้
มันก็ไม่แน่นะนกมันห่าง
เออ
นกมันห่างมาเยอะแล้วก็ความสมบูรณ์ด้วยเนาะ
ใช่ มันเพิ่งจะคูเมื่อไม่กี่วันนี้เองไงคู ทีนี้ไปได้ไปเล่นป่าแล้วเออคูไม่หยุดเลยเหมือนกันเนี่ยตอนที่นกเข้าอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
คูไม่หยุด ขนาดนกมันเวียนไปเวียนมาเป็น20 กว่านาทีนะโดดเหยียบโดดขึ้นกรงโดดลงเหยียบขึ้นกรงโดดลงแล้วไปเหยียบคอนมันก็โดดเหยียบผ่านไปโน่นผ่านไปทางโน้นเหยียบคอนแล้วผ่านมาทางนี้
อันนี้ได้ ตัวนี้ได้ต้นไม้หรือได้สายไฟ
ได้สายไฟ มันเหยียบคอนมันรู้จักเหยียบนะมันเหยียบทางโคนเนี่ยมันไม่เหยียบนี่สักที
เออ
แล้วบอกเออเดี๋ยวเอาปล่อยมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงพลาดจนได้นะเนี่ยโดดมาขยับหน่อยเดี๋ยวเปี้ย
เออ เปี้ยเลยวะ ได้ตัวเดียวเข้าบ้านเลย
มาบ้านเลย
สนับปีกก็มีแตกมดงามอยู่นะนัด
อืม
สนับปีกก็มีแตกมดงามอยู่
แม่คิดว่าจะไม่ได้มันด้วยดิมันชักกะว่าจะเอาตัวใหม่ไปเอาแล้วเด้อแบบนี้
นี่สนับปีกได้แตกมดงาม
ทีหลังจำไว้แล้วจะเอาไว้คุมคอนหน่อยเนี่ยคุมคอนต้นมันเนี่ย เอาไม้ใบไม้คุมคอนต้นหน่อย
เอาใบไม้คุมใช่ไหม
คุมคอนสักหน่อยคุมคอนต้นคอนนะเนาะ
ลายดีนกตัวนี้ลายดีลายดีมากครับผมพี่น้องไม่ได้ยอครับนกใหม่เนี่ยลายได้ขนาดนี้ก็
ลายดีมากเลย ใช่ ชอบลายมันเนี่ยไม่เคยได้นกลายแบบนี้สักทีนะ
นะครับ ใช่เสื้องาม กับตัวนั้นก็ไม่สวยเท่าไหร่นะรัฐ
ไม่สวยตัวนั้นไม่สวย
ตัวนั้นก็ไม่สวยเท่าไหร่
นะตัวนั้นถ้าไม่ได้ยินเสียงไม่เก็บด้วย
แต่ว่าเสียงดีนะครับนกตัวนั้นเสียงดี
เสียงดี นั่นถ้าไม่ได้ยินเสียงนะไม่เก็บนะตัวนั้นนะนกนะ
นะครับตัวนั้นครับพี่น้องเสียงดี นะครับ
นกขี้เลขี้เลแต่เสียงดี
แต่ตัวนี้สวยเลยนะครับ
ตัวนี้เสียงโตกว่าตัวนู้นหน่อย
โอ้เอาชำไว้นี่แหละนกใหม่ชำไว้ตัวไหนเสียงมันดีชำไว้
แล้ว พอมันไปคูเอ้าไอ้นี่อ่างด้วยนี่วานี่
สูงสุดได้ยินกี่คำลุง
สามคำสามคำ
3ใช่ไหม
เราถ่ายจนขี้เกียจถ่ายมันไม่เหยียบมันไม่ลั่นทักทีไงก็เลยเลิกถ่าย
เลิกถ่ายใช่ไหม
นี่เลิกถ่ายเลย มันไม่ยอมลั่นสักที ก็เลยเลิกถ่ายเลย คิดว่าไม่ได้มันด้วย
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผมตัวใหญ่ปีกก็กอดดีน้องรัฐเนาะเก็บหางดีด้วยนะ
ใช่ใช่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นกตัวนี้ตัวใหญ่
นกตัวใหญ่อยู่
นกตัวใหญ่สมส่วนครับผม สมส่วนสมส่วน ก็มาวัดดูเนาะขึ้นไม่ขึ้นเนาะแต่ว่า
ใช่
ผมว่าป่านี้มันก็เราก็ได้หลายตัวแล้วน้องรัฐเนาะ
อืม
ครับได้หลายตัวแล้วพี่น้องครับ แข้งนี่แตก เกล็ดหน้าครับผมเกล็ดหน้าหนึ่งเกล็ด นอกนั้นก็ ธรรมดานะครับ แข้งแตกเกล็ดหน้า แข้งก็ นกยังไม่แก่เท่าไหร่นะลุง
ไม่แก่หรอกนกตัวนั้นไม่แก่
นกยังไม่แก่เท่าไหร่ นกยังไม่แก่เท่าไหร่ สวยสวยสวยนกตัวนี้สวย มาตรฐานครับมาตรฐานใช้ได้เลยครับนกตัวนี้ใช้ได้พี่น้องครับ เก็บหางดี เม็ดพริก ดีลายคอ ลายคอก็คารมเป็นไงรัดมันออก
ไม่ออกไม่มีไม่น่าจะมีคารม
มันออก ไม่น่าจะมีคารมแต่มีอ่าง
อ่า มีอ่าง เนี่ยมันไม่เหยียบทีต้องขี้เกียจถ่าย เลยต้องปิดเนี่ยโดดได้มันเหยียบคอนแล้วนั่นเหยียบคอนนั่นเห็นไหม เหยียบไม่ลั่นเหยียบคอนโคนโคนเนี่ย
มันตีตับตับเลยเนาะ
เออเหยียบคอนโคนโคนไม่ลั่น เหยียบคอนโคน
ตี นี่แหละครับก็คือคัดนกใหม่นะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่คัดก็ไม่รู้ นะครับถ้าไม่คัดก็ไม่รู้ว่านกใหม่ เราจะคัดมาเลี้ยง โอกาสต่อไปหรือปีต่อไปมันอาจจะ มาเป็นนกต่อแทนนกต่อตัวเดิมก็ได้ นะครับการเลี้ยงนก การชำนกนะครับ ต่อมาได้เยอะๆไม่ได้เอามากินมาฆ่านะครับพี่น้องก็ เผื่อแบ่งพี่น้องเราไปด้วยนะครับโอ้ยกินข้าวเปลือกดี ลุงรัฐ
ไม่ยอมโดด
ครับกินข้าวเปลือกดี กินข้าวเปลือกดีกินข้าวเปลือกดี
กินข้าวเปลือก ตรงนั้นมันมีข้าวกำลังข้าวเขายังไม่เกี่ยวด้วยไง
ครับ เสื้อดีครับตัวนี้เสื้อดีพี่น้องเนี่ยเสื้อดีตรงหัวไหล่เนี่ย ต่อไปถ้าเป็นนกแล้วเนี่ยโอ้นะครับไม่ต้องห่วงละ สวยแน่นกตัวนี้สวยแน่ครับ ถ้าเป็นนกแล้วนกตัวนี้สวยแน่ โอ้ปีนี้ได้นกอ่างตัวนี้แม่
อืม
ได้นกอ่างได้นกอ่างมาหนึ่งแล้ว อ่ะ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็จะดูนก กรงรวมมาน้องรัฐเนาะ
อ่า
FC บอกว่านะครับพี่น้องว่าจะส่งพรุ่งนี้ นะครับ
อันนี้ก็ขันดีๆของกระจกเนี่ย ขันดี
ครับ จะส่งพรุ่งนี้10ตัวนะครับจะคัดไปให้ FC ทางกาฬสินธุ์นะครับ แกบอกว่า แกจะเอาไปปล่อยด้วยแกจะเอาไปชำด้วย นะครับแกจะเอาไปปล่อยไปชำด้วยนะครับ ว่าตัวไหนมัน พอได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ น้องรัฐเนาะลุงรัฐจะจับ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จับไว้ให้ ใส่กรงไว้ให้
ลุงรัฐจะจับพร้อมกันหรือจะให้หรือจะจับไว้ให้ผม
เดี๋ยวผมจับไว้ก่อนใส่กรงไว้เลย
คั
ใส่กล่องใส่กล่องคัดใส่กล่องไว้
ดใส่กล่องใส่กล่องไว้เนาะลุงเนาะ
อ่า
แกบอกว่า
แล้วรอในนี่เดี๋ยวมันจะเย็นไปจะมืดมองไม่เห็น
ครับ แกบอกว่าเอา แกบอกว่าเอาที่มันมีราหูอมจันทร์ด้วย
อ๋อมันมีสองตัว
ครับมันมี2ตัว แล้วก็ตัวใหญ่ๆพวกนี่พวกหางไม่หักพวกสวยๆนี่ลุงรัฐ
ที่หาไม่หักสวยสวย
เอาสวยๆคัด
สวยสวยลายดีๆหน่อยอย่างเงี้ย
ครับสวยๆลายดีๆนะครับ ชัวร์นะลุงรัฐเนาะ
มันจะคัดเดี๋ยวคัดให้ลายดี
เดี๋ยวคัดไป เดี๋ยวคัดไปแบ่งๆกันไปเลี้ยงนะครับ
ๆอ่า
ก็ คือชุดพวกนี้ก็คือลุงรัฐไม่ได้ยินเสียงนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะลุงเนาะ
ไม่แพง
ไม่แพงราคา
บางตัวก็ได้ยินเสียงมีที่ใส่ปลอกขาไว้
รา คาหนึ่งใบแดงอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ครับแต่ว่าตัวที่ คัดแล้วขึ้นกรงแล้วเสียงดีแล้วก็ หน่อยนึงเนาะ
อ่าใช่
<laughs> อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตัวไหนเสียงดีลุงรัฐแกก็เก็บไว้นะครับแต่ว่า
ก็ต้องคัดขึ้น
ก็ไม่แน่นะครับลุงก็ไม่แน่เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียง
อ่า
นกชุดเราไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าเรา พอปุ๊บปั๊บมันติดเลย
มันติดเลยไง
มันเข้าแล้วมันติดเลยเราไม่รู้ว่าเสียงโยนไปยังไง นะครับ อ่ะ10ตัวครับพรุ่งนี้ ไปกาฬสินธุ์ นะครับ ไปกาฬสินธุ์ลุง
โอเค
โอ้สวยครับพี่น้องครับผม สวยนกตัวนี้สวยครับ คือเสื้อมันดีครับพี่น้อง ตัวนี้เสื้อมันดีแล้วก็ เม็ดพริกดีนะครับ เม็ดพริกดีแล้วก็เก็บหางดี นะครับนกใหม่นะครับคามก็ ถือว่าคามก็ ลึกนะครับคามก็ลึก ใช้ได้นะครับนกตัวนี้ใช้ได้ มีเสี้ยนสอบางๆอยู่หน้าอกข้างหนึ่ง นะครับมีเสี้ยนสออยู่บางๆอยู่หน้าอกข้างหนึ่ง นะครับข้างนี้ครับพี่น้อง นะครับสวย ใช้ได้ใช้ได้ครับนกตัวนี้ใช้ได้ครับ ลุงรัตจัดเลย โอ้หมานหมานหมานครับผมหมานเลย จัดกรงใหม่มาให้
หัว
เจ้าอ่างน้อยเลยครับผมมีอ่างน้อยอ่างใหญ่
ได้
โอ้หมาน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  หมานหมานหมานครับหมาน ลุงรัฐทำไอ้นี้ดีไปทำไอ้เนี่ยทำกระปุกใส่เนี่ยดีลุงรัฐ ครับทำดีขนาดเลย
ไม่ให้มันขยับเพราะเนี่ยอีกอย่างนึงเราเอามาล้างได้ไงอย่างนั้น
เออครับ
ถ้าอย่างนั้นมันล้างไม่ได้
โอ้นกตัวนี้เลี้ยงดีๆเด้อ
ถ้าเราไปมัดตายเลยมันก็ล้างไม่ได้ไง
ครับไม่ต้องห่วง
อันนี้เราทำความสะอาดได้หมด
นะครับไม่ต้องห่วงนะครับในการเลี้ยงครับพี่น้องครับผม ยังไงก็นั่นอยู่แล้วนะครับลุงรัฐแก รักนกอยู่แล้วนะครับโอ้ได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย หลายตัวแล้วนกปีนี้อ่ะโอ้โหก็จะสิ้นปีแล้วลุงรัฐ5 ตัว 6 ตัวแล้วมาส่งท้ายกับนี่เลย ผมไม่มีที่คัดหรอกครับผมพื้นที่ผมไม่มีนะครับนี้ก็ เอามาฝากตารัดไว้ก็จะมาให้อาหารนะครับวันนี้ สวยสวยลุงสวย โอ้ ได้มาอีกตัวอ้าวโอเคครับพี่น้อง
พอดีแมวไปไว้นู่นแล้วจะฝึกแล้วทีเนี้ย
แมวไปไหน
เอาไปไว้ห้องแม่บ้าน
โอ้โอเคครับผม
<laughs> อยู่กับนกไม่ได้หรอกแมว <laughs> ไม่ไหว
พรุ่งนี้นะลุงนะพรุ่งนี้ลุงจะจับไว้รอผมใช่ไหม
พรุ่งนี้ได้ เดี๋ยวจับรอฮะ
ใส่กล่อง
โอเคจับใส่กล่องตอนเย็นๆเนาะ
ใส่กล่อง
ช่วงบ่ายๆเนี่ย4 โมงลุงก็จับไปให้แล้ว
ลังใหญ่ไหม
ก็เอาลังใหญ่ลังสัก5 ตัวลังละ5 ตัวแหละลังกล่องขนาดเนี้ย
เอาลังเดียวเอาลังเดียว
5ตัวสบายๆลังเดียวใช่ไหม
ลังเดียว
เออลังเดียวก็ได้คือใหญ่หน่อยมันได้ใส่ได้10
เอาลังเดียวครับ
ตัวแล้วลังใหญ่
ครับเอาลังเดียว
หาใหญ่นิดนึง
ครับเอาใบใหญ่นิดนึง
เอาไซส์ใหญ่นิดนึงอ่ะ
เอาไซส์ไหนรัด
ขอแม่บ้านสักอันนึงเนี่ย
ไซส์
อย่างเงี้ย
ไซส์นี้แหละเอาไซส์
ไซส์นี้ก็ได้เนี่ย
ครับ
ไซส์นี้ก็ได้นะ10 ตัวเนี่ย
ไซส์นี้ก็ได้ครับผม
แพ็คดีแล้วเจาะรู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 
ไซส์นี้แหละไซส์นี้แหละจอรู แพ็คดีๆ
ขอไปบ้านสักอันหนึ่ง
เอาใบไม้ใส่ด้วย
ให้มันเย็นใช่ไหม
เอาใบไม้ใส่มันเย็น โอเคครับพี่น้องหมานแท้
ไปเอาไปทดสอบเฉยๆมันดีเจอเอาเจอเฝ้าเลย
เอาบอกก็ตะจบไม่ต้องไปไกลบอกดิ
ไม่ต้องไปไกลหรอกแต่จบเฮ้ยข้างบ้าน <laughs> นกดีๆไปนู่นไปนู่นไม่ได้นกดีเลย
บอก บอกตานายดิตานาย รีบมารีบมาบอกดิ ไปไกล
แต่นายรีบมาเด้อแต่นายเด้อที่เบิร์ดเด้อแต่นายเด้อ
ป่าเดียวนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องไปไกลครับผม
ต้องไปไกลหรอกเช้าๆก่อนมาทำงานเลยเนาะ
ไม่ต้องไปไกล แถวบ้านเราเนี่ยแหละ
7 โมงกว่าๆเราก็ออกมาเลิกแล้วได้ไม่ได้ก็ช่างเรามาทำงาน
มัน ถ้าได้เราก็ได้นี่แหละเราก็ได้นกมาเลี้ยงได้ละลุงนัท
เราได้เลี้ยงนกเลี้ยงได้เลยอย่างเนี้ยนะ
เราได้นกเลี้ยงได้เลยนะไม่ใช่ว่านก
อย่างเราไปเฝ้างี้ได้ยินเสียงด้วย
ใช่บางทีเราไปต่อเป็นวันได้ไหมล่ะ
ใช่ โอ้โหนี่
<laughs>
ได้ยินเสียงอยู่
นี่แหละครับตามที่เห็นแหละครับพี่น้องตามที่เห็นแหละลงทุนซื้อกรงใบใหม่มาใส่ก็
เต็ม ได้ยินเสียงเต็มไง กลัวมันไปจิกกันช่อยเสียหมดเนี่ยกินข้าวปั๊บ
เนาะ นี่ กินข้าวเปลือกดีลุง
ให้นก
เอาโอเคครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ลุงรัตได้นกใหม่มาเลี้ยงอีกแล้วครับผมว่าจะมาขอไม่ให้เลย
เนี่ยเสียงใกล้เคียงกับไอ้เนี่ยไอ้ของตะจบเนี่ย
นี่นะ อันนี้มันเล่นอยู่ใช่ไหม
เล่น ทั้งวัน
โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับลุงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เล่นทั้งวันเลย ครับผมครับสวัสดีครับ